นี่ค่ะ หนู
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาทำการบ้าน
มาทำการบ้าน
ทำการบ้านตัว C
ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ คัดตัวอะไรลูก
คัดตัว คัดตัว C
คัดตัว C นะคะ โอเค ทำการบ้านกันเลยค่ะ วันนี้น้องอุ่นใจงดเรียนออนไลน์นะคะ เพราะว่าเหล่าซือนะคะ มีนัดไปฉีดวัคซีน วันนี้น้องก็เลยไม่ได้เรียนนะคะ วันนี้เราก็มาเลยจะมาทำการบ้านภาษาอังกฤษกันนะคะ อันนี้ตัว C
E M N G H M N E T H M N N N M N N D H M N N D H M N N D H
อันนี้ตัวอันนี้ตัว
N N
C ใหญ่นะคะ
ตัว C ใหญ่
แล้วก็อันนี้ตัว C เล็ก
ตัวสีเล็ก
อ่า หนูเขียนเลย
ตัวนี้ต้อง C ใหญ่เหมือนกัน
จ้ะ เขียนให้หมดเลยลูก
หนูคิดหัวไม่เอา กราวาวีทีวีดีเรามาคอยวีดีฮาไปดีวีดีเดดีเดดีวูวาลาคาลาวี นักเต้นสิหนึ
ตอน่นี้นะคะอุ่นใจนะคะ
ง
เพิ่งจะเข้าอนุบาลหนึ่งนะคะ ก็น้องก็ได้ไป
หนึ่งระบายแล้วสองระบายแล้ว
จ่ายค่าเทอมนะคะแล้วก็ไปตัดชุดนักเรียนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
สามระบายแล้ว
เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไปไม่ได้นะคะ เพราะว่า โควิดเนาะ ก็ทำให้น้องต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก่อนนะคะ
เดี๋ยวต้องกินยาสองอัน
หืม
ไม่หิวยา
หิวยาอะไรอ่ะ
หนู หนูคิดหัวไม่ออกต้องไปกินยา
คิดไม่ออกต้องไปกินยา
ค่ะ
นี่ไงวิตามินซีที่แม่ซื้อมาให้นี่ไง
แม่เราลองกินตัวซีเล็กก่อน
อ่ะเขียนเลยค่ะ เขียนตัวไหนก่อนก็ได้ แต่หนูก็ต้องเขียนให้หมด
ตัวนี้ก่อน
อ่ะ
เขาบอกว่าต้องให้ลอกเส้นสวยๆ
อือฮึ
ให้จากรูปภาพสามเกต ไปลองมาไปเส้นหาโน้นเลยนะมันอันตรายกันไป
ระบายเขียนเข้าค่ะ
น่ะเอานี้ก่อน
เดี๋ยวแม่จะได้ถ่ายรูปส่งให้คุณครู
เอาซื้อ
คุณครูค่ะ ใส่ถ่ายรูปส่งให้ teacher เหล่าซือเป็นภาษาจีน เราก็จะเรียกเหล่าซือ แต่ถ้าภาษาอังกฤษหนูก็จะต้องเรียกว่า teacher
ที่ซื้อ
ใช่ teacher แปลว่าคุณครู เขียนเข้าลูก
คุณครูคุณครูเป็นนักเรียนเรา
คุณครูแพรว
คุณคุณแพร
ใช่
จับ ชาวนาจับปลาให้เรากิน
อืม
เออ ซัน
ตอนนี้อุ่นใจนะคะกำลังฟังเพลงนะคะ สัปดาห์ภาษาจีนไปด้วยนะคะ เป็นการฝึกน้องไปในตัวนะคะ เพราะว่าเหล่าซือได้ให้คลิปวิดีโอมานะคะ ให้น้องๆนะคะได้
เป็นสีสันเลย
ฝึก
ลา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 
ร้องเพลงตามนะคะ
ลา ลาลาลาก็มีเยอะจี นะคะเดี๋ยวร้องเพลงได้
จะจบ
เดี๋ยวเราเอาใหม่
อ่ะ เขียนด้วยลูกเขียนการบ้านด้วยค่ะ จะได้เสร็จ
เดี๋ยวเราเอาอีก
นี่ไงยังไม่จบเลย
ยังไม่จบ
อ่ะ ต่อไป
เอาอันไหนดี
อันไหนเพลงอะไรต่อไปเราซื้อได้เพลงไหนมา
เพลงอะไรดังนะ เพลงอันนี้ก็ได้
อ่ะ ลองสิคะ
ฮะ อุ้ยกระตือนนี่นา
อันนี้ไม่ใช่ของเราซื้อลูก ไม่ใช่ของเราซื้อเลย ของเราซื้ออยู่นี่
ของเราเซอยู่นี่
อือฮึ ของเราซื้ออยู่นี่ อุ่นใจอย่าเอามือล้วงปากลูก
สีจังจึงจึงสีจังจึง
อ่ะ
นา มันดีนังสีจังจึง เวบ้า เว บ้า สีจังจึงสีจังจึงนาก็ยังทำสีจังจึงมา สีจังจึงสีจังจึงนาก็ยังทำสีจังจึง สี
ทำการบ้านด้วยลูก
小白兔，白兔白，四二六白，四四二二，八八八，七七白兔，白兔白，四四二，เหมือนโมโม่เลย
ไหน ค่ะ
เกมอยู่เลย ป้าป้าโอเค มอมโมโม่แผ่นหลัง
อืม
เบบี้ป่าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเวทมนต์อยู่ถึงทางกาย สาธุ สาธุ ไปเราไปเอาแก้วที่
ใช่ค่ะ อันนี้พี่อุ่นกำลังเขียนตัว D dog dog สุนัข อันนี้เป็นตัว D ใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นตัว D เล็กนะคะ เขียนให้เราเขียนให้เสร็จ
ตรงนี้เป็นนอกเส้น
ใช่ค่ะ เขียนเลย เดี๋ยวเรามารอชมผลงานที่เสร็จแล้วท้ายคลิปกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว